ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน
กับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย ขอบคุณนะครับท่านที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อสนับช่อง สนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลขอบคุณมากมากครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งก็เป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆนะครับเพื่อสนับสนุน ให้ผมและทีมงานมีกำลังใจ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องกลุ่มของ ม็อบสามนิ้วนะครับ ซึ่งในการที่คุณพิงกี้ดาราสาว แสนสวย ซึ่งผ่านวิบากกรรมในชีวิต เข้าไปติดคุกติดตารางต้องโดนก้อนผม แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา แล้วก็ได้รับ อนุญาตให้ปลดกำไล EM หลังจากคุณพิงกี้โดนปลดกำไล EM ปุ๊บหลายคนหลายกระแส หลายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มของสามนิ้วนะครับ กลุ่ม ที่เรียกร้องประชาธิปไตย ก็มาบอกว่าที่พิงกี้ ก็ปลดกำไล จี เอ็ม แล้วทำไมกลุ่มสามนิ้วไม่ปลดกำไล จี เอ็ม นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ นำมาเปรียบเปยกัน ปรากฏว่าครับ วันนี้ ไม่ใช่วันนี้หรือเมื่อวาน ศาลนะครับ ก็ได้รับคำร้องเนี่ยครับ จากกลุ่มสามนิ้วนะครับรับคำร้องเหมือนกับคุณพิงกี้ครับ ก็ ไปร้องไปที่ศาลแล้วก็ศาลก็ ตัดสินว่า ศาลอาญานะครับ ก็พิจารณาแล้ว เห็นควรให้ปรับลดเงื่อนไข เฉพาะเรื่องการปลดอุปกรณ์กำไล EM EM นะครับผมเรียก จี เอ็ม เลยแหละ EM ให้กับจำเลยทั้งหมดก็คือ ห้าคนนะครับ ปลด จี เอ็ม ห้าคน มีใครบ้าง ก็มีคุณชนทิชานะครับ หรือคุณลูกเกด มีคุณพานุพงศ์ หรือไม้จาดนอก มีคนจตุพัฒน์ หรือไผ่ มีคุณเวหา แสนชนชนะศึกนะครับ แล้วก็มีคุณนวพล ต้นงาม ทั้งห้าคนนะครับก็ได้รับอนุญาตให้ปลดกำไร EM แล้วก็ศาลก็ ทำหนังสือแจ้งไปที่ศูนย์ ศูนย์ จี เอ็ม เนี่ยนะครับ ให้รับรู้ ก็เรียบร้อยกันไปละ ก็หมดข้อคอรหา นะครับในการใส่ กำไร จี เอ็ม EM นะครับ ผมก็เพิ่งได้ความรู้นะครับในคดีหมิ่นประมาท ที่ผมโดนคดีอยู่เนี่ย ซึ่งวันที่เจ็ดนี้ผมจะต้องไปศาลที่สมุทรปราการ แล้วถ้าอัยการฟ้อง ส่งฟ้องศาลผมก็ต้องประกันตัวออกมา ผมก็ปรึกษาเพื่อนผมซึ่งเป็นทนายความ ก็บอกว่า แล้วต้องประกันตัวยังไงต้องเอาหลักทรัพย์ไปไหมการประกันตัวมันก็เอาหลักทรัพย์ไปหลักทรัพย์ก็ไม่ได้อยู่ๆก็จะถือโฉนดไปได้นะ โอ้โหก็ต้องมีกติกาเยอะแยะ นะต้องไปที่กรมที่ดินอะไรทำนองนี้ ระหว่างนั้นผมรายละเอียดผมไม่รู้ผมไม่ได้ถามเพราะผมไม่ได้เอาโฉนดไป อันที่สองก็ใช้ตำแหน่งประกันตัวผมนี่เป็นข้าการบำนาญ ผมก็สามารถใช้ตำแหน่งประกันตัวได้ก็มี อย่างค่าการบำนาญก็หกหมื่นบาท นะตอนที่ผมเป็นราชการก็ได้ตั้งหลายแสนนะตอนนี้ก็ได้หกหมื่นบาทอ่ะ ก็ ประกันตัวเอง หรือถ้าไม่มีเงินเลยล่ะไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น ก็ไปขอว่าสาบาน ขอสาบานว่าจะไม่หนี แล้วถ้าศาลท่านไม่ยอมก็ขอให้ท่านใส่กำไร EM ได้นี่ก็ผมเพิ่งได้ความรู้นะการที่ผมตกเป็น จำเลยเนี่ยมันก็ทำให้ผมมีความรู้มากขึ้นเคยแต่เป็นโจทก์อะ เป็นโจทก์มา หลายต่อหลายคดีมีคดีนี้ที่ตกมาเป็นจำเลย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ที่ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณอัจฉริยะ นะ ที่แจ้งความจับผม ในข้อหาหมิ่นประมาทโอเค ก็เลยทำให้ผมได้ความรู้เพิ่มขึ้น นะครับ ก็จะมาสรุปสุดท้ายก็ว่าตอนนี้ครับศาลก็ท่านก็ ก็ไม่เลือกปฏิบัติแล้วไง พิงกี้ปลดได้หลายต่อหลายคนก็ต้องปลดได้เช่นกัน ครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้ เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากเลย ก็ช่วยซื้อกระถางครับอันนี้เป็นกระถางของชาวบ้านทำนะครับเป็นกระถางแคนตัสใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับเซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาท นะครับ เข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับก็จะมีสินค้าอื่นๆเยอะแยะมากมายเข้าไปดูที่นั่น รักกันนะครับเพื่ออุดหนุนกันส่วนพระนางพญาสยามนะครับราคาเปิดที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้ก็มีให้บูชา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดให้เพื่อเอาเงินไปร่วม ปรับภูมิทัศน์กับพ่อปู่ศรีโสมแม่ย่าศรีปทุมมานะครับใครที่จะบริจาคเงินสนับสนุนการสร้างพ่อปู่สร้างแม่ย่าก็โอนเงินเข้ามาได้นะครับพันหนึ่งก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน นะครับเข้ามาคุยกับผมใน Facebook กิจพลเดชวิสัยก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยหรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ นะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า คือชีวิตนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้มันก็เป็นผลที่เราทำในอดีต แล้วผลที่เราทำปัจจุบันก็จะส่งไปถึงอนาคตนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับชีวิต ก็พยายาม ทำตัวดีๆทำสิ่งดีๆให้กับสังคมบ้าง ก็จะดีครับส่วนเราจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดนั่นแหละครับดีที่สุด สำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบแล้ว สุดท้ายขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่าง